เชนธนาสู้ไม่ถอย ยืนไลฟ์ขายของรัวๆปลดหนี้เผยยอดจาก แปดร้อย ล้านเหลือ หกร้อย ล้าน คลิป วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชนธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์ อดีตนักร้องดังเจ้าของธุรกิจจากปัญหาธุรกิจจนทำให้ต้องเผชิญกับภาระหนี้สิน ซึ่งต่อมาพบว่าเชนธนายังมีภาระหนี้กับนักธุรกิจสาวชื่อดัง มาดามเมนี่หรือคุณเมดร.วาสนาอินทแสจำนวน สี่ร้อย ล้านบาทได้ฝ่าฟันมรสุมชีวิตบากบั่นขายของใช้หนี้ จนปัจจุบันเหลือหนี้กับมาดามเมนี่เหลือ หนึ่งร้อย ล้านบาทแล้วนั้น ล่าสุดเชนธนาได้อัปเดตผ่านไลฟ์สดขายของของตัวเองว่า หลายคนสงสัยว่าหนี้เยอะแบบนี้จะอยู่ได้ยังไงจะล้มหรือเปล่าจะหนีหรือเปล่าจิตมันคิดอย่างเดียวว่าผมน่าจะทำได้ผมทำได้เพราะเราเคยขายของสองร้อยล้านต่อเดือนมาเป็นเงินสุจริตถ้าคนมันจะโกงคนโกงที่ไหนจะออฟโทรทัศน์ตีห้าทุกวันปัจจุบันหนี้สินทั้งหมดที่จากเดิมมีอยู่ที่ประมาณแปดร้อยเก้าสิบล้านบาทแต่สามารถทยอยชำระคืนเรื่อยๆจนลดลงเหลือหกร้อยหกสิบล้านบาทแล้ว ซึ่งมั่นใจว่าในอนาคตจะสามารถปลดหนี้ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาก็เผชิญแรงกดดันมากมายแต่ยังคงมีความมุ่งมั่นและไม่คิดยอมแพ้ ที่ผ่านมาเคยสร้างรายได้จากการขายสินค้าได้มากถึงสองร้อยล้านบาทต่อเดือน ที่มาจากการทำธุรกิจอย่างสุจริตแต่จังหวะชีวิตไปลงทุนและเจ๊งเพราะว่าไปเหมาสัมปทานสื่อในช่วงปีโควิด สิบเก้า แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยพูดหายใจไม่ออก ยอดขายมันก็ตกก็เจ๊งแก้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงทุกวันนี้เขากำลังมุ่งเน้นพัฒนาธุรกิจและหาแนวทางขยายตลาดเพิ่มเติมรวมถึงใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักในการสร้างรายได้พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจจากผู้ที่คอยสนับสนุนและยืนยันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ธุรกิจกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งธนาไตรฉัตรภูโชคอนันต์เดิมธนาลิมปยารยะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พอศสองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นบุตรของวิเดชลิมปยารยะ เพ็ญศรีลิมปยารยะมีพี่ชายหนึ่งคนและพี่สาวหนึ่งคนเป็นอดีตสมาชิกวงใน สองมีดยูและศิลปินเดี่ยวในค่าย อาร์ เอส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างที่เป็นนักร้องได้เปิดธุรกิจขายของ gift shop จากเกาหลีชื่อซอนมุนปังที่สยามสแควร์ซอยสองและขยายสาขามาที่ห้างแพลตินัมประตูน้ำขายเสื้อผ้าแฟชั่นออกแบบและส่งตัดเองต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีโอกาสได้ทำงานเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์บริษัทวุฒิศักดิ์คอสเมติกจำกัด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอมาโดกรุ๊ปจำกัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงบริษัทไทยยินตันจำกัดจำนวนเงิน เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทโดยซื้อสินค้าแล้วไม่จ่ายเงินจำนวนดังกล่าว ธนาไตรฉัตรคบหาดูใจกับเจมส์การกัลยาภูโชคอนันต์ชื่อเดิมกนิกาภูศรีแฟนสาวนอกวงการรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์สมรสกันแล้วเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยช่วงเช้ามีพิธีสู่ขอพร้อมพิธีหมั้นตามแบบไทยจีน และพิธีฉลองมงคลสมรสจัดที่โรงแรมแบงคอกแมริออตมากีสควีนส์พาร์ค ปัจจุบันมีบุตรธิดารวมกัน ห้า คน